สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีครับน้องมิกสวัสดีคร
สวัสดีค่ะแม่หน่อยสวัสัดีค่ะน้องมิกสวัสดีค่ะ
บสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม อันนี้ร้านแม่หน่อยได้นี่ยังคือแกงหัวน้องมิก
ค่ะ <laughs>
อยู่ปอไดครับบักละ
อยู่ ป.4 ครับ
ครับเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีอยู่ป.4แล้วครับท่านผู้ชมเนาะเว้าให้ยายฟังแล้วบ่ล่ะครับ
หึ
บอกยายแล้วบ่ว่าฝันเห็นอันปู่พญานาค
บอกแล้ว
บอกแล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ฝันจังไดครับน้องมิกเอาเว้าสู่ FC เพิ่นฟังหน่อย
ฝันเห็น พ่อพญานาคมาบอกเลข
พญานาคมาบอกเลขเป็นตัวแนวใดพญานาคครับน้องมิก
พญานาคเป็นตัวสีเขียวตัวใหญ่ส่ำต้นมะพร้าวครับ
ใหญ่ซ้ำต้นมะพร้าวเลย
ตัวสีเขียว
ครับเห็นอยู่ไสครับน้องมิก
เห็นอยู่แม่น้ำใหญ่ครับ
แม่น้ำใหญ่เลยครับเพิ่นมาบอกเลข2ตัวหรือ3ตัวล่ะครับ
สามตัวกับสองตัวครับ
3ตัวกับ2ตัวครับ
อืมค่ะ
บอกยายแล้วบ่ครับบอกยายแล้วบ่
บอกแล้วครับ
บอกแล้วเอาพญานาคเพิ่นคือเว้าได้ล่ะครับน้องมิก
บ่รู้ครับ
อืม
บ่ฮู้
ในความฝัน
ในความฝันบ่ครับเพิ่นเฮ็ดจังไดเพิ่นบอกครับ
เพิ่นก็แปลงร่างเป็นคนเฒ่ามาบอกครับ
โอ้แปลงร่างเป็นคนเฒ่าโอ้แปลงร่างเป็นคนเฒ่ามาบอก
เป็นผู้เฒ่า
เฒ่าซ้ำไหนล่ะครับ
อืมค่ะ
เฒ่าประมาณอายุ100แล้วมั้งครับ
โอ้เป็น100 ปีเลยบ่ได้ตัว
ค่ะ
มั้ง
หืมเอาครับก็เป็นแนวทางเนาะเพิ่นบอกตัวไหนล่ะครับน้องมิก
เพิ่นบอกว่าเลข239ครับ
239ครับ2ตัวมีบ่ครับ
สองตัวมีอยู่ครับ
ตัวไหนครับ2ตัว
70ครับ
70
239แล้วก็70ค่ะ
พญานาคสีเขียวเนาะเห็นอยู่กลางน้ำน้ำมองไดหูบ่ครับ
บ่รู้ครับ
บ่ฮู้ในความฝันน่ะเนาะครับผมนี่ล่ะเป็นเด็กมีเส้นเพิ่นบ่แพงตัวเลขครับเป็นหลานแม่หน่อยของเฮาครับท่านผู้ชมงวดวันที่16พฤษภาคมพศ 2500
เพิ่นก็เคยบอกเลขถูกแม่นบ่คะแม่หน่อย
แม่นอยู่
เคยบอกถือมาจักงวดแล้วครับแม่หน่อย
มันสิคันมันสิบ่มกดมันก็สิประมาณนั้น6-7งวดนี่แหล้ว
6-7งวดแล้ว
แม่น
ครับครับแต่น้อยเพิ่นสิเว้า
แม่น
มายามใดเพิ่นบ่ค่อยบอก
เพิ่นบ่ค่อยบอก
ครับ
แตะข้าวเว้าแตะข้าวตะกี้แต่น้อยตั้งแต่อายุมันอยู่นำแต่น้อยตั้งแต่อนุฮอดอนุบาล1ฮอดใหญ่ขึ้นป .4 ถูกเทื่อหนึ่งให้ถูกเทื่อหนึ่งตะกี้
ครับ ให้ถึกเทื่อนึง
ใช่แม่นบอกเลขถูกเทื่อหนึ่ง
ครับ
บอกถูกบอกพ่อเพิ่นบ่บอกย่าหรอก
ครับบอกพ่อเพิ่น
บอกพ่อเพิ่นพู้น
แน่หันว่าถึกมา6-7งวด
งวดบางหันก็ถือคือกันไปบอกพ่อเพิ่นพุ่นติ
โอ้ไปบอกส่วนมากไปบอกแต่พ่อ
บ่บอกแต่พ่อตะกี้
โอ้ส่วนมาก
ตะกี้
บอกแต่พ่อล่ะครับมาบอกแม่หน่อยถึกนำงวดหนึ่ง
แม่น
ถึกมา6-7งวดแล้ว
พ่อเพิ่นนั่นถือมา6-7งวดแล้ว
ครับ
บาดนี้เลยมาบอกย่างวดบางหันก็ถือนำ50 บาทตะดีบางหัน
โอ้ยดีใจหลายดีใจหลาย
จังซั่นนะ
ส่วนมากสิบอกแต่พ่อ
บอกแต่พ่อนะบ่ตะกี้บ่มา
อืม
ค่ะ
บอกย่านะ
เออ
ค่ะ
ตะกี้เพิ่นบ่อยู่นำหนูแม่นบ่อาจารย์
ครับผม
บัดนี้เพิ่นอยู่นำพ่อพุ่น
ครับ
จังซั่นนะตั้งแต่น้อยๆพุ่น
อ๋อค่ะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยเอามานี่ตั้งแต่อันเนี้ยอยู่ต้นอนุบาล1ฮอดแต่6ขึ้นป.4แล้วจังซั่นนะ
ครับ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 
อืมค่ะ
นะ
เอาก็ลองเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับ
อ่า
เห็นชัดเจนตัวครับผมเห็นชัดเจนเนาะน้องมิกเนาะ ครับผมเอาให้น้องเพิ่น
ค่ะ
ไป พักผ่อนไปเล่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับเพิ่น
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับสวัสดีค
สวัสดี
ะ
รับแม่หน่อยสวัสดีครับ
น้องมีขอบคุณค่ะแม่หน่อยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของน้องมิกครับเลข3ตัวครับปู่พญานาคครับท่านผู้ชมเนาะแปลงร่างเป็นปู่เฒ่ามาบอก239 239ครับเลข2ตัวนี่เป็น70ครับ FC งวดวันที่16พฤษภาคมพศ2567ครับร้านแม่หน่อยครับ FC เนาะบอกแม่นถือมาหลายงวดแล้วครับท่านผู้ชมงวดนี้ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับขอให้มีโชคใหญ่ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปใส่ครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ